ครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของสระบุรีอินโฟนะครับทางหน้าเพจของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีนะครับวันนี้เราจะไปติดตามสถานการณ์เรื่องของโรคไข้เลือดออกแล้วก็โรคชิคุนกุนยานะครับซึ่งในปีนี้นะฮะสถานการณ์ก็ค่อนข้างจะมีการระบาดทั่วทั้งประเทศเลยนะครับตอนนี้เราอยู่กับท่านนายแพทย์ธนวัฒน์วงศ์ผันนะครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านหมอนะครับท่านที่จริงท่านทำหลายตำแหน่งนะฮะท่านก็มาดูแลเรื่องของ โรคระบาดตามช่วงฤดูด้วยนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ครับผมนะฮะตอนนี้สถานการณ์เรื่องของโรค ระบาดที่มากับยุงเนี่ยนะฮะก็ในฤดูฝนนี้ก็จะมีเกือบทุกๆปีนะฮะ
ครับ
ปีนี้สถานการณ์โรคไข้เลือดบาดไข้เลือดออกกับโรคชิคุนกุนยาใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้สถานการณ์เมื่อเทียบกับอดีตกับปัจจุบันเป็นไงฮะ
ครับก็ในปัจจุบันนี้ในส่วนของไข้เลือดออกเนี่ยมีความรุนแรงมากกว่าในระยะเฉลี่ย 5 ปีที่ผ่านมานะซึ่งปกติเราใช้ค่ากลางที่เรียกว่ามัธยฐาน
ครับ
5 ปีนะ
ครับ
ก็เมื่อค่าของจังหวัดเราเนี่ยสูงขึ้นมากก็ทำให้มีผู้ป่วยสูงขึ้นแล้วก็มีโอกาสเสียชีวิตสูงขึ้นเช่นเดียวกันนะในส่วนของไข้ที่เราเรียกว่าชิคุนกุนยา เรามีอีกชื่อหนึ่งคือเรียกว่าไข้ปวดข้อยุงลายไข้ปวดข้อยุงลายนี่ก็เดิมไม่มีการระบาดในพื้นที่จังหวัดสระบุรีเลยนะฮะก็
ครับ ครับ อืม
อาจจะมีประปรายบ้างเป็นปีละราย2รายประมาณนี้แต่ว่า
อืม
ปรากฏว่าในปีปัจจุบันเนี่ยมีการระบาดขึ้นในหลายๆอำเภอนะซึ่งเป็นที่น่าแปลกใจเหมือนกันว่าการระบาดนี้มาจากไหนเพราะว่าปกติไข้เลือดออกยุงปวดข้อยุงลายหรือว่าที่ชิคุนกุนยาเนี่ย
ครับ อืม
พื้นฐานเดิมเนี่ยอยู่ในบริเวณของทวีปแอฟริกาแล้วก็
ครับ
ปกติก็จะติดต่อโดยทางเรือก็คือจะเป็นแถบประเทศทางตอนใต้ของประเทศ
อพยพ เป็นการอพยพ
จะเป็นชาวประมง
อืม
การระบาดที่ผ่านมาปี 51-52 ของประเทศไทยจะเป็นชาวประมงทั้งหมดนะก็
ครับ
มีไข้มีปวดข้อ แต่ว่าจะไม่เกิดการระบาดในส่วนบนของประเทศเลยนะ
อืม
แต่ก็ปัจจุบันนี้พบว่าการระบาดในการลามมาถึงที่พื้นที่สระบุรีซึ่งเป็นที่น่ากังวล
ครับผมครับ
ครับ
นี้ปัจจัย ยุงคือยุงเป็นพาหะใช่ไหมฮะ
ครับ
ไปกัดกับคนที่เป็นใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วนอกจากคนที่เป็นแล้วเชื้อเนี่ยมันไปอยู่กับ สัตว์ไปอยู่กับอะไรต่ออะไรบ้างได้ไหมฮะ
วงจรชีวิตจะเป็นคนยุงคนก็คือผู้ป่วยต้องมีเชื้อไวรัส
อืม
กลุ่มที่เป็นกลุ่มนี้กลุ่มโรคนะกันนะฮะ
อืม ครับ
ก็พอมีเชื้อไวรัสอยู่ปุ๊บยุงก็ไปกัดพอกัดเสร็จปุ๊บก็ยุงเนี่ยเอาไวรัสส่วนนี้ไปแพร่ให้ทางโลหิต
อืม
ของ คนต่อไปก็จะเป็นคนยุงคนจะไม่ข้ามไปวงจรอื่นครับ
ครับ อย่างนั้นอย่างนี้ถ้าเกิดปีนี้มันระบาดค่อนข้างเยอะเนี่ยนะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าการอพยพย้ายถิ่นฐานของคนนี่มีส่วนไหมฮะ
การระบาดของชิคุนกุนยาเนี่ยคิดว่า สมมติว่าถ้ามีคนหนึ่งคนเข้ามาในชุมชนเราซึ่งอาจจะไม่เคยมีเชื้อนั้นอยู่เลยแต่ว่าเผอิญไปสัมผัสในพื้นที่จังหวัดภาคใต้มาเดิมนะฮะหรือว่าตอนนี้มันอาจจะกระจายในพื้นที่อื่นของประเทศร่วมด้วย
ครับ
พอไปรับเชื้อมาปุ๊บมาอยู่ในชุมชนแค่คนเดียวนะแค่คนเดียวแต่ยุงมากัดหลายตัวยุงมากัดหลายตัวก็ไปกัดต่อคนอื่นในยุงหลายตัวนั้นแล้วก็คนนั้นโดนกัดโดยหลายๆคนอีก
ฮะ อืม ครับ
มันก็จะแพร่กระจายในลักษณะที่มันกว้างออกอย่างรวดเร็วครับผม
อืมครับ อย่างนี้ฟังแล้วมันรู้สึกว่าก็ มันวิตกได้ไหม ว่าเอ๊ะคนแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้านเราหรือว่าญาติพี่น้องเราจะต้องสังเกตแบบไหนไหมครับว่ามีติดเชื้อมาไหมมีอะไรมาไหมครับ
คงไม่ต้องถึงกับวิตกนะฮะอันที่หนึ่งก็คือมัน เป็นโรคที่อาจจะไม่มีอัตราตายสูงมากอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือ ส่วนใหญ่แล้วเราจะพบเมื่อมันเกิดอาการก่อน
ครับ
เช่นมีไข้ มีผื่นมีอาการพวกนี้ก็ทำให้เราเริ่มกังวลกังวลเสร็จก็ไปตรวจรักษาเสร็จการควบคุมโรคเนี่ยสามารถทำได้
ครับ
ภายใน5วันถึง7วันนี้สามารถทันเวลาแล้วก็ จะไม่ทำให้โรคแพร่กระจายต่อไปได้
ครับ
ฉะนั้นก็ไม่ได้เป็นความกังวลว่าคนนี้มาจาก เขตพื้นที่นู้นพื้นที่นี้ก็จะระบาดไม่เหมือนโควิด
อา
ไม่เหมือนโควิดมาเนี่ยต้องกังวลมาก
อ๋อ ครับ กังวล
ใช่เพราะว่า
ครับ
เป็นโรคที่มีอัตราตายสูงนิดหนึ่งก็คือ1ต่อ100
ครับ
2ต่อ100ก็อาจจะสูงมากหน่อยแต่ว่าโรคนี้อาจจะไม่เสียชีวิตสูงอันที่สองก็คือ
ครับ
การที่เข้ามาเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของปกติของพื้นที่ในประเทศไทยแล้วจริงๆไข้เลือดออกปวดข้อยุงลายเนี่ยมันก็มีการระบาดก่อนหน้านี้เหมือนกันก็แต่มา40
ครับ อืม
ปีที่แล้วนะถึงมีการระบาดแล้วก็มาช่วง51
ครับ
52นี่ก็เปลี่ยนสายพันธุ์เป็นสายพันธุ์แอฟริกา
ครับ
แล้วก็มีปัจจุบันก็ยังมีอยู่บ้างนั้นก็ ผมไม่คิดว่าความกังวลจะเกิดประโยชน์แต่ว่าการป้องกันตัวเองแล้วก็การวางแผนที่จะไม่ให้ถูกยุงกัดเป็นสิ่งที่สำคัญซึ่งมันสามารถป้องกันได้ทั้งไข้ปวดข้อยุงลายแล้วก็ทั้งไข้เลือดออกด้วย
อืม ครับผมนะยุงยุงลายนะฮะกับไข้เลือดออก เหมือนว่าจะเป็นมันเกี่ยวข้องกันและโรคชิคุนกุนยาก็ยุงลายเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ยุงตัวนี้สามารถแพร่กระจายโรคได้ทั้งสองชนิดใช่ไหมฮะ
ใช่คือจริงๆบ้านเราอาจจะเรียกว่ายุงลายทั้งคู่นะยุงลายทั้งคู่แต่ว่า
อ่า
มันก็ถูกเหมือนกันเพราะว่าจริงๆมันมี genus กับ species นะก็คือมันคนละสายพันธุ์กันก็เหมือนคนเหมือนกัน
อ่า อ๋อ ครับผม
เราเลยเรียกว่ายุงลายบ้านกับยุงลายสวนนะ
อ๋อครับผม
เพราะว่าพื้นถิ่นที่อยู่เนี่ยมันต่างกันถ้าเป็นยุงไข้เลือดออกที่เราเจอกันทุกวันเนี่ยเป็นยุงลายบ้าน
ครับ อืม
นะส่วน ตัวไข้เลือดออก
ชิคุนกุนยา
ไข้ปวดข้อยุงลายชิคุนกุนยาเนี่ยจะเป็น
นะครับ
ยุงสวน
อืม
ยุงลายสวนก็จะอยู่พื้นถิ่นที่อยู่นี้ต่างกันเนาะ
ครับ
อีกอันหนึ่งก็จะชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็จะไม่ตรงกันครับ
อืมครับถ้าสรุปอย่างนี้นะฮะก็คือว่า โรคเนี้ยอาจจะไม่รุนแรงมากนักไม่ถึงขนาดทำให้เสียชีวิตอันนี้ถูกต้อง
เสียชีวิตได้แต่ว่าถ้าเทียบกับโควิดมันก็คงมันอาจจะต่างกันนิดนึงครับ
เสียชีวิตได้ ต่างกันถ้าเทียบกับไข้เลือดออกนะครับ
ไข้เลือดออกจะเสียชีวิตสูงกว่าแต่ด้วยสาเหตุที่ไข้เลือดออกเนี่ยมีการระบาดในวงกว้างฉะนั้นจำนวนเสียชีวิตจะสูงกว่า
ครับ อืม
ตัวชิคุนกุนยาโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าชิคุนกุนยาไม่ใช่โรคประจำถิ่นคือมันยังไม่เคยมี
ครับ
ในประเทศมันเข้ามาปุ๊บควบคุมได้ก็เหมือนโควิดเราจะกดจำนวนเสียชีวิตลงได้
ครับผม
ครับ
เมื่อเริ่มมีการระบาดในหมู่บ้านในชุมชนสามารถเข้าไปควบคุมสถานการณ์ได้ภายใน3วัน5วันคุมได้เลย
ใช่ครับโรคก็จะหายไป
นะครับ แล้ววิธีการป้องกันนะพูดถึงอย่างเงี้ยคุณหมอบอกว่าโอเคพี่น้องประชาชน ไปป้องกันไม่ได้หรอกว่าใครจะเดินทางเข้ามาในหมู่บ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าวิธีการป้องกันมันต้องเริ่มจากยังไงบ้าง
ครับก็วิธีการป้องกันพื้นฐานก็คือการป้องกันตนเองไม่ให้ถูกยุงกัด
ครับ
อันที่หนึ่งเนาะ วิธีที่สองคือต้องกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุง
ครับ
นะส่วนวิธีอื่นๆก็คือมีไข้มีอาการป่วยไม่แสดงมีแสดงอาการอะไรที่มันผิดปกติก็รีบไปพบแพทย์เนาะ
ครับ
ข้อที่หนึ่งก็การป้องกันไม่ให้ถูกยุงกัดนะก็วิธีการโดยพื้นฐานก็คือหนึ่ง
ครับ
การนอนในมุ้งนะสองก็การ
อืม
ทายา
ครับ
กันยุงที่บริเวณผิวนะ
ครับ
อันที่สามก็คือการหลีกเลี่ยงในพื้นที่ที่มียุงเยอะนะ
ฮะ
ส่วนที่2คือการกำจัดลูกน้ำยุงลายนะเพราะว่ายุงตัวหนึ่งเนี่ยไข่ ได้ประมาณ100ฟอง แล้วก็พอไข่ลงบริเวณผิวน้ำกับผิวของภาชนะเนี่ยใช้เวลาแค่ไม่ถึงครึ่งนาทีในการแทงตัวเองออกมาจากไข่แล้วก็เป็นตัวลูกน้ำยุงลาย
อืม ฮะ อืม
แล้วลูกน้ำยุงลายก็จะค้างอยู่ประมาณ2วันถึง5วันโดยประมาณ พอออกจากตัวโม่งเสร็จปุ๊บก็จะเป็นยุงก็จะเริ่มออกไปบินกัดนะครับซึ่งถ้าเรากำจัดตรงนี้ได้เนี่ย
ครับ
ยุงก็จะไม่แพร่พันธุ์ก็จะไม่แพร่ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญเนาะ
ครับ
ส่วนอีกส่วนหนึ่งส่วนสุดท้ายก็คงเป็นเรื่องของการหลีกเลี่ยงการไปสัมผัสกับกลุ่มที่เป็นซึ่งมันลำบากมากที่เรา
รู้
จะรู้ว่าคนนั้นเขาเป็นหรือไม่เป็นนะแต่ว่าพอเรามีความเสี่ยงปุ๊บเช่นมีไข้
อืม ครับ ฮะ
ทั้งสองโรคนี้มีอาการที่คล้ายคลึงกันมากนะก็คือ มีไข้มีผื่นมีไข้มีผื่นแล้วก็ ส่วนของชิคุกุนย่าเนี่ยจะมีอาการที่สำคัญนี่จริงชิคุกุนย่าเนี่ยมันมาจากฝั่งของแอฟริกา
ครับ
ชิคุกุนย่าจริงๆไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นอาจจะเป็นภาษา
ฮะ ครับ
ชาว
แอฟริกา
แอฟริกาใช่แปลว่า
อืม ปวดข้อเดินหลังโก่งโค้งอะไร
ใช่แปลว่า ม
เดินหลังงอั
นแปลว่า คล้ายๆคำว่าคลานในภาษานั้นก็คือปวดมากจนต้อง
อ๋อ จน
ก้มโค้งตัวเองลงลักษณะนั้นเลย
อื ม
อาการที่มันสำคัญที่ต้องแยกออกจากกันให้ได้ก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยมี
ครับคือ
หลังจากยุงมากัดเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ ส่วนใหญ่จะเฉลี่ยอยู่ที่ 2-5 วันนะเร็วที่สุดอาจจะวันหนึ่งนะนานที่สุดอาจถึง21วัน
ครับ ครับ
แต่พอ 2-5 วันปุ๊บเนี่ยคนไข้จะเริ่มมีอาการไข้นำมาก่อน
อืม ครับ
ไข้นี้ก็จะเป็นอยู่ประมาณ 2-3 วันซึ่งอันนี้ถ้าเป็นไข้เลือดออกเนี่ยอาจจะนานนิดนึงอาจจะประมาณ 3-5 วัน
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ระยะของไข้ไม่ใช่ตัวตัดสินโรค
อืม
พอไข้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะตามด้วย ผื่น
ครับ
ผื่นเนี่ยก็จะ แยกยากจากโรคหัดหรือว่าโรคไข้เลือดออกเองก็มีผื่นเช่นเดียวกันนะแต่ว่าสิ่งที่ทำให้2โรคนี้ต่างกันก็คือเมื่อไข้ลง
อืม ครับ
ไอ้โรคปวดข้อยุงลายหรือว่าชิคุกุนย่าเนี่ยจะมีอาการปวดข้อนำเด่นมากซึ่ง
อืม
จะเริ่มจากข้อที่เป็นข้อเล็กๆข้อนิ้วมือข้อที่มีขนาดเล็กทั้งหมด
ครับ
จากนั้นก็อาจจะเริ่มลามไปสู่ข้อที่มีขนาดใหญ่เช่น ข้อศอกข้อเข่าปวดหลังนะซึ่งแต่อาการที่ปวดเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่จะหายเองภายใน1สัปดาห์
ครับ
แต่ถ้าอย่างเลวร้ายที่สุดนี้เป็นปีก็ยังมีเนาะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็ไม่เกิน12สัปดาห์จะหายหมดแต่ว่าช่วงที่มีอาการปวดข้อนี้จะมีอาการที่หนักนะครับเป็นเรียกว่าเรามีภาวะทุพพลภาพเลยก็คือ
อืม
นึกถึงสภาพเราจะไปห้องน้ำแต่ไปไม่ไหวเพราะว่ามันไม่ได้มันเลยต้องคลานนี่ก็คือคำว่าชิคุกุนยา
อ๋อ ครับ
มันก็เลยทำให้คนที่เป็นแล้วรู้สึกว่า ไม่สบายแล้วมันทุกข์ใจเนี่ยมันสูงมาก
อืมครับ
ครับ
อย่างนี้ถ้าเป็นคุณหมอบอกว่าเป็น ประมาณถึงเกือบปีเนี่ยนะฮะ คนที่ทำงานอยู่อย่างเงี้ยมันก็เป็นอุปสรรคในการทำงานถึงขนาดทำงานไม่ไหวเลยไหมฮะ
ใช่ก็คืออันนี้เป็นรายงานทางการแพทย์ครับเพราะว่าเคสที่ปวดนานที่สุดอาจจะเป็นถึงปีหนึ่งนะแต่ว่า
ครับ
ช่วงที่เป็นหนักๆจริงๆอยู่แค่1สัปดาห์ซึ่งส่วนใหญ่ไปทำงานไม่ไหว เพราะว่ามันปวดมากคือแม้ว่าจะเข้าห้องน้ำนี่ยังลำบากเลย
อ๋อ ครับ อืม
ซึ่งทรมาน
ครับผมนะฮะก็อันนี้อาการนี่คือเริ่มแรกเนี่ยก็คือเรายังตัดสินไม่ได้ว่าเป็นไข้อะไรกันแน่ คุณหมอแนะนำว่าควรไปหาหมอดีกว่า
ใช่ครับควรไปพบแพทย์คือปกติถ้ามีไข้คือตอนนี้ต้องแยกมันมีหลายโรคที่ระบาดพร้อมกัน
ครับใช่ๆ ครับผม
โควิด
ฮะ
ชิคุกุนยาไข้เลือดออกพวกนี้มันระบาดมาพร้อมๆกันซึ่งเป็น
ครับ
เป็นโรคที่เราต้องระมัดระวังอันตรายนะก็คือถ้ามีไข้ปุ๊บก็รีบไปพบแพทย์เนาะ
ครับ อืม
เมื่อแพทย์ดูปุ๊บเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือจะตัดสินใจว่ามันเข้าไปทางใดระหว่างเชื้อไวรัสแบคทีเรีย
ครับ
หรือว่าอื่นๆออกไปนะถ้าเป็นเชื้อไวรัสเนี่ยสิ่งที่เรากังวลก็อันดับหนึ่งเลยคือโรคที่ระบาดสูงสุดตอนนี้คือไข้เลือดออก
ครับ
นะอันที่สองคือถ้ามาจากพื้นที่เสี่ยงก็จะสงสัยว่าเป็นชิคุนกุนยาหรือไม่นะ
ครับ
เมื่อสงสัย2ตัวนี้ก็จะทำการเจาะเลือดและพิสูจน์ดูนะ
ครับ
ซึ่ง ในวิทยาการปัจจุบันเนี่ยการวินิจฉัยด้วยความรวดเร็วเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่ลำบากนะเป็นสิ่งที่ลำบากเพราะว่า
อืม
แม้ว่าเราจะใช้วิธีการ ขยายจำนวนเชื้อพันธุกรรมเนี่ยปรากฏว่า
ครับ
นึกสภาพเหมือนยุงตัวหนึ่งกัดเข้าไปแล้วมีไวรัสหลุดไปแค่ตัวเดียวเนี่ยการจะตรวจเจอเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ
ฮะ อืม
ก็ต้องอาศัยเวลาการแบ่งตัวใช่เราเรียกสิ่งนั้นว่าระยะฟักตัวเนี่ย
ฟั กตัวอืม ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะตรวจได้ประมาณไข้วันที่4วันที่5เป็นต้นไปนะนั้นก็ไข้
อืม
2-3 วันแรกนั้นอาจจะเจาะเลือดไปก็ไม่มีประโยชน์ท่านคุณหมอก็อาจจะให้กลับบ้านดูแลรักษาตัวเองแล้วก็นัดมาอีกทีหนึ่ง
ถ้าคุณผู้ชมฟังอยู่ทางบ้านตอนนี้ดูอยู่เนี่ยนะครับบอกว่าเอ๊ะวันสองวันแรกเนี่ย ไปหาก็ยังเจาะไม่ได้ล่ะเขาจะซื้อยามาทานเองได้ไหมหรือยังไงคุณหมอแนะนำยังไงดี
ปกติแล้วถ้าคำแนะนำทางการแพทย์ส่วนใหญ่คือให้ดูแลตนเองนะการดูแลจะมีอะไรบ้างหนึ่งคือ เช็ดตัวลดไข้นะ
ครับ
รับประทานยาที่ไม่ใช่กลุ่ม NSAID นะ NSAID คือยาแก้ปวดลดไข้ชนิด
ครับ
ที่มันแรงแต่ว่าไม่ใช่สเตียรอยด์นะ
อืม
ยกตัวอย่างชื่อที่มักจะจ่ายกันก็คือไอบูโปรเฟน
ครับ
ทำไมต้องหลีกเลี่ยงตัวนี้เพราะว่าพบว่ากลุ่มคนไข้ที่ได้รับยาตัวนี้ แล้วเป็นไข้เลือดออกอัตราตายสูงกว่ากลุ่มที่ไม่ได้รับยากลุ่มนี้ฉะนั้นต้องหลีกเลี่ยงนะแล้วก็พาราเซตามอลได้เช็ดตัวได้เนาะอันนี้อาการทั่วไปไม่มีปัญหาเนาะ
อืม ครับ ครับ ฮะ
ในเด็กเนี่ยถ้ามีไข้สูงเนี่ยโอกาสชักมี
ครับ
นั้นก็อาจจะต้องรีบ เช็ดตัวลดไข้เยอะนิดหนึ่งนะส่วนผู้ใหญ่ก็ไม่ต้องกังวลเนาะเสร็จแล้วก็
ครับ
กินน้ำเยอะๆรับประทานน้ำเยอะๆแล้วก็
ฮะ
ทานผลไม้ที่มี วิตามินซีสูงอันนี้ก็อาจจะช่วยได้บ้างนะ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเมื่อ 2-3 วันอาการไม่ดีขึ้นก็ไม่ต้องนิ่งนอนใจมาที่โรงพยาบาลได้เลยนะคุณหมอก็จะ
อืม
ทำการวินิจฉัยอย่างเต็มที่นะครับนะ
ครับ ในพื้นที่ของสระบุรีเนี่ยนะครับมันมีการระบาดประมาณพื้นที่ไหนบ้างครับคุณหมอครับ
ในโรคไหนครับ
ตอนนี้มีโรคไข้ปวดข้อยุงลายที่เราวิตกกันอยู่กับโรคไข้เลือดออกนะครับเอาเรื่องไข้ปวดข้อยุงลายก่อนก็ได้ครับ
โอเคครับ ไข้ ปวดข้อยุงลายหรือชิคุนยานะก็
ครับ
พื้นที่ที่ระบาดเนี่ยจะเป็นฝั่งของอำเภอมวกเหล็ก
ฮะ
แก่งคอยอำเภอเมืองนะซ่ง
อืมึ
เนื่องจากเคสแรกที่เราวินิจฉัยได้เนี่ยเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่าง ปากช่อง
ครับ
จังหวัดนครราชสีมากับส่วนของสระบุรีนะครับพอมีเคส1เคสเราก็เลยจำเป็นต้องค้นหาในวงกว้างซึ่ง
ครับ
ตอนนั้นผู้ป่วยมีภูมิลำเนาอยู่ที่มวกเหล็กก็เลยจำเป็นต้องค้นหาซึ่งทำให้จำนวนเคสเนี่ยสูงมากปกติเรามีปีละ1เคส2เคสแต่ปีนี้มีปีเดียวในช่วงที่เราค้นหามีถึง17ราย
อืม โอ้ครับ
17รายแล้วก็9รายอยู่ที่มวกเหล็กส่วนที่เหลือก็จะกระจายอยู่ในแก่งคอยอำเภอเมืองและเฉลิมพระเกียรติครับ
ครับ อืม
ส่วนอื่นยังไม่พบนะฮะ
ลักษณะการประกอบอาชีพ เกี่ยวกันไหมครับเพราะที่นั่นอาจจะเป็นสวนเป็นทำการเกษตรเยอะ
เมื่อเช้าทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็ลองวิเคราะห์กัน ว่าพื้นที่ระบาดเนี่ยมันแตกต่างกันมากเหมือนกันชิคุนกุนยาเนี่ยไประบาดฝั่งมวกเหล็กแก่งคอยแต่ไข้เลือดออกเนี่ยมาฝั่งที่เป็นฝั่งบ้านหมอฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของ
ฮะ ฮะ เป็นสังคมเมืองป่ะมันแยะ
ผมก็ คือเรามี2สันนิษฐาน
ครับ
สันนิษฐานแรกก็คือโอเคยุง2ชนิดนี้มันอาจ จะไม่มีความเด่นแตกต่างกันสมมติว่ายุงลายสวนมีปริมาณสูงยุงลายบ้านก็อาจจะไม่
อ๋อ
แต่อันนี้เป็นสันนิษฐานของเรานะเพราะว่าทำไมการระบาดมันแบ่งแยกเป็น2ส่วน
สันนิษฐาน อืม
ส่วนที่2ก็คือ อย่างที่ท่านพิธีกรสงสัยเนี่ย เราก็สงสัยเช่นเดียวกัน มวกเหล็กแก่งคอยเนี่ยป่าเยอะ
ครับ
แต่ว่าฝั่งบ้านหมอนี่ก็มีแต่
ทุ่งนา
ทุ่งนาไร่เผือกละมันจะต่างกันมาก
ครับ ครับ อืม
ทำให้การระบาดของชิคุนกุนยาเนี่ยไม่เกิดขึ้น
ครับ
ก็เป็นสันนิษฐานที่เราเชื่อถือได้
อืม ครับผมนะฮะอันนี้ก็เรื่องของพื้นที่แล้วอำเภออื่นๆนะฮะมีไหมเข้ามาในอำเภอเมืองเผื่อพี่น้องประชาชนทำมากินอยู่อำเภอเมืองกันเยอะนะฮะ
มีอยู่บ้าง มีประมาณ 3ราย
ระหว่างไข้เลือดออกกับ โรคไข้ปวดข้อยุงลายเนี่ยในอำเภอเมือง
ครับผม
อะไรมีความเสี่ยงมากกว่ากัน
ยังไงก็ไข้เลือดออกธรรมดา สูงกว่าเสมอครับใช่ครับเพราะว่าอย่างที่ทราบก็คือ
สูงกว่า
มันก็เหมือนจำนวนของผู้แพร่เชื้อนะถ้าจำนวนผู้แพร่เชื้อปริมาณสูงเนี่ยโรคนั้นจะมีความระบาดหนัก
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดชิคุนกุนยาเนี่ยมี17รายโอกาสที่เราควบคุมโรคได้นี่มีสูงมาก
อืม ครับ
ครับผมแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ความเร็วเป็นสิ่งที่สำคัญและความร่วมมือของประชาชนเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะถ้าประชาชนไม่
อืม
ให้ความร่วมมือนะก็ระวังว่าจะอปทอบต.เทศบาลจะไปคว่ำไหคว่ำชามให้เนี่ย
อืม
ไม่ประสบความสำเร็จแน่นอน
ครับ
นะเพราะว่าอยู่บ้านกับเขาตลอดเวลาแต่ว่า
อืม
อบต.เทศบาลจะเข้าไปแค่อาทิตย์ละครั้งเอง
อืมครับอย่างนี้ก็คือว่าทางด้านสาธารณสุขเองเนี่ยด้านคุณหมอเองเนี่ยก็ต้องมีแผนปฏิบัติการที่จะขอความร่วมมือจากประชาชนเรามีอะไรบ้างแผนปฏิบัติการที่ประชาชนที่พึงจะปฏิบัติตามเลยเนี่ยทำเป็นข้อหรือว่าเป็นขบวนการยังไงบ้างฮะ
ครับ ครับ ครับผมก็เมื่อเกิดการระบาดปกติทาง สา <coughs> ธารณสุขจังหวัดก็จะประสานยัง มหาดไทยในพื้นที่นะก็เป็นอบต.เทศบาลซึ่งรวมถึงในอำเภอ
ฮะ ครับ
ส่วนใหญ่ก็ทาง นายอำเภอจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมากนะอย่างปัจจุบันที่ของทางบ้านหมอก็ตอนนี้ก็ประชุมวอลลุ่มเพื่อควบคุมโรคอย่างหนักนะ
ครับ ครับ
จากนั้นก็จะไปคุยกับประชาชนในพื้นที่เรื่องประชาพิจารณ์ประชาทำประชาคมว่าเราจะทำอะไรกันดีเนาะ
ครับ อืม
แล้วก็ทำกิจกรรมที่เราเรียกว่า Big Cleaning ช่วยกันคว่ำทั้งหมดนะซึ่งโดยหลักการเนี่ยเราจะให้ท่องว่า3เก็บ
อืม ครับ
นะ3เก็บเก็บที่1ก็คือเก็บบ้านให้สะอาดเนาะ
ครับอืม
อย่างเคสล่าสุดที่มีสงสัยว่าอาจจะเสียชีวิตจากโรคไข้เลือดออกเนี่ยพบว่าดัชนีลูกน้ำยุงลายในบ้านเนี่ยสูงถึง
ครับ
55 ค่าปกติคือเรายอมรับได้เนี่ยไม่ควรเกิน 10 55ก็แปลว่า
อืม ครับ เยอะ
เต็มไปหมดเรียกว่าเป็นฟาร์มยุงเลยเป็นฟาร์มยุงซึ่งเราไม่อยากเห็นสิ่งนั้นเลยนะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะ
อืม อืม ครับ
ใช่หรือไม่ใช่ไข้เลือดออกแต่ถ้ามีลูกน้ำยุงลายเยอะขนาดนั้นการควบคุมโรคนี่โอกาสเป็นไปได้น้อยมาก
อืม
เก็บที่2คือการเก็บขยะนะเก็บขยะปัญหาที่ผ่านมาของสระบุรีที่เยอะที่สุดคือยางนะยางรถยนต์
ครับ ครับ ยางอ๋อ
นะเพราะว่าบางทีพอเรา ไม่ใช้ยางปุ๊บก็ไม่กล้าขาย
ฮะ
รู้สึกว่าอาจจะขายได้เสียดายเอาไปตั้งที่บ้าน
เสียดาย มีบางครั้งที่เอารณรงค์ว่าเอามาปลูกต้นไม้แต่ว่ายังไม่ทันได้ปลูกเลย วางเอารอไว้ก่อน
นะเป็นบ้านยุงไปก่อนตอนนี้
ครับ
<laughs> เป็นบ้านยุงเป็นลูกน้ำยุงลาย ซึ่งทุกครั้งที่ไปดูเนี่ยถ้าไม่ปิดฝาแล้วก็ไม่เจาะรูที่ยางยังไงก็มี
ครับ
ยุงชอบมันมืดมันดำนะ
อืม ครับ อ๋อ
ที่หนักมากคือบางพื้นที่เนี่ยเป็นที่เก็บยางเช่นร้านเขารอจำหน่ายยางหรือเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ ครับ
ทำให้ยุงขยายพันธุ์ได้ปริมาณเยอะมากนะ
ฮะ
แล้วก็ ขยะเนี่ยจะมีปัญหามากคือที่ที่ไม่มีเจ้าของ
ครับ
ที่มีเจ้าของเช่นเป็นที่ส่วนกลางคนนู้นก็มาทิ้งคนนี้ก็มาทิ้งก็ทำ
อืม
ให้ปริมาณลูกน้ำยุงลายสูงขึ้นนะ
ครับ
เก็บสุดท้ายคือเก็บน้ำเนาะ
ครับผม
เรารู้ว่ายุงยังไงก็ต้องไปไข่ที่บริเวณขอบผิวของน้ำกับขอบโลหะนะ ถ้าเราเอาน้ำออกให้หมดได้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแต่ว่า
อืม
ปัจจัยปัจจุบันที่เป็นความเสี่ยงคือฝนตกก็จะมาเติมในภาชนะให้ระดับน้ำมันสูงขึ้นถ้ายุงเนี่ยมาไข่ไว้นะซึ่ง
ครับ
ปกติเนี่ยเราค้นพบว่ายุงสามารถอยู่ได้เป็นปี
ไข่
เฉพาะไข่ตรงนั้นเนี่ย
อืม
สมมติว่าปีนี้ตกเดือนมิถุนาแล้วก็แห้งแล้งไปเลยมิถุนาอีกทีหนึ่งมันออกมาได้ใหม่
ครับ อืม
ซึ่งอันนี้อันตรายมากเนาะซึ่งบางคนคิดว่ายุงมันอาจจะอยู่ได้นานเท่าไหร่แต่ว่า
ครับ
หนักกว่านั้นก็ภาควิชากีตาเนี่ยบอกว่าได้ถึง5ปี
อ๋อ
ถ้ายุงอยู่ในสภาพที่เหมาะสมแห้งดีไม่มีเผาไปทำลายเนี่ย5 ปีก็ยัง
ครับ พอมีน้ำมาก็
เต็มตัว กลับมาได้
อย่างที่คุณหมอบอกว่าภายในไม่กี่วินาทีพอมีน้ำขึ้นมานี่ก็
20-30 ปีเองใช่
เนี่ย แค่ครึ่งครึ่งนาทีอ่ะใช่ไหมฮะ
แทงตัวมาได้แล้ว
พอมีน้ำปุ๊บเขาก็แทงตัวมาเป็นลูกน้ำเลยโอ้โหอันนี้
ใช่ใช่ครับ
นะฮะ
ซึ่งอันนี้ ก็เป็นความพยายามเอาชีวิตรอดของยุงเช่นเดียวกันครับผมซึ่งไอ้ตรงนี้เก็บน้ำเราเลยต้องประเมินสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ1ถ้าภาชนะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้แนะนำให้คว่ำเนาะ
ใช่ครับ ครับ อืม
อันที่2จำเป็นต้องใช้ปริมาณน้ำเยอะปิดฝาดีที่สุดนะ
ครับ อืม
ถ้าปิดฝาดีที่สุดไม่ได้อีกเหมือนกันก็
ครับ
ใส่ทรายซึ่งทรายก็จะมี2แบบที่กระทรวงสาธารณสุขได้ก็เป็นทรายแบบเม็ดเล็กเม็ดเล็กก็จะเป็นตักเป็นช้อน
อะฮะ ครับ ครับ
กับเป็นเม็ดใหญ่เม็ดใหญ่ก็จะใช้ใส่พวกปริมาณน้ำที่เป็นใหญ่ๆเช่นแกลลอนถังน้ำ
ครับ
ถัง500ลิตรถังอะไรแบบนี้ซึ่งเขาไม่มีฝาก็สามารถใส่ได้
ฮะ ครับ
ใส่ทราย
ทรายอะเบตที่ชาวบ้านรู้จักกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับจริงๆเราเรียกทรายทีบีฟอร์ด
แล้ว ทรายดีกว่า
แต่ชื่อเดิมมันคือทรายอะเบตใช่
พอใส่เข้าไปเนี่ยชาวบ้านอุปโภคบริโภคได้ไหมฮะน้ำ
น้ำเนี่ยมันจะมีสารเคมีปนเปื้อน
อืม
โอเคไม่ดื่มใช้ได้ <laughs> ไม่ดื่มใช้ได้
ไม่ดื่มแล้วแต่ว่าใช้ชำระล้างทำความสะอาดอะไรต่ออะไรใช้ชีวิตประจำวัน
แต่บริโภคไม่ได้ ได้ ได้
ล้างภาชนะในการใส่อาหารได้ไหม
ปกติเราจะหลีกเลี่ยงแต่ว่าคือถ้ามีการบริโภคเมื่อไหร่คือมันมีโอกาสบริโภคเราจะไม่ใช้วิธีนั้นนะแต่ว่าถ้าเป็นแบบ
อืม
อุปโภคอย่างเดียวคือใช้ทานู่นทานี่ทำนู่นทำนี่อะไรที่มันไม่มีการเสี่ยงเข้าไปเนี่ยไม่มีปัญหา
อืมครับผมนะฮะก็พี่น้องประชาชนแล้วพวกสมุนไพรแล้วฮะ
ครับ สมุนไพรที่มีการทำวิจัยตัวแรกคือปูนแดง
ครับ
นะก็ใช้ผ้าขาวบางแล้วก็ปูนแดงแล้วก็ไปใส่ก็จะมีฟิล์มเกิดขึ้นที่บริเวณผิวน้ำไม่ต่างกันก็อาจจะน่าจะดีกว่าสารทีบีฟอนนะแต่ว่าพอดี
ฮะ อ๋อ มันยุ่งยากไหมการใช้งานยาก
มันก็จะมีสี <laughs> น้ำมันจะมีสีนิดนึงเพราะมีปูนแดงสีปูนแดงเนาะ
อ๋ อ อืม ครับ แต่ว่า
จริงๆถ้าดีที่สุดเนี่ยคือการขัด
อืม
นะก็คือพอน้ำลดขัดเลยขัดที่บริเวณขอบที่มันเกินไปผิวน้ำพอขัดเสร็จก็คว่ำเสร็จฝนตกมารอบใหม่ก็จะไม่มีละมันก็จะเริ่มรอบใหม่
ครับ ครับ อ๋อ ครับผม
ดังนั้นการขัดที่บริเวณรอยต่อของผิวน้ำกับขอบโลหะเนี่ยเป็นสิ่งที่ลดไข้เลือดออกได้ดีสุดครับ
อืมครับผมนะฮะอันนี้คือการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดการเกิดของยุง ใหม่ๆขึ้นมา
ครับผมใช่การ
แล้วในป่า บ้านอาจจะติดสวนนะฮะและในป่าเนี่ยตามธรรมชาติ กับวัตถุที่มนุษย์ผลิตขึ้นมายางรถยนต์พลาสติกอะไรเงี้ยตามธรรมชาติเองเนี่ยยุงเขาสามารถวางไข่ได้ไหม
ปกติแล้วเนี่ยอันที่หนึ่งต้องบอกก่อนว่าไม่มีงานวิจัยว่า ยุงจะสามารถมีชีวิตรอดในพื้นผิวธรรมชาติเนี่ยได้นานเท่าไหร่แต่เรารู้ว่ายุงเนี่ยชอบไข่ในพื้นผิวที่ไม่ใช่ธรรมชาตินะ
ครับ อืม
ฉะนั้นเราจะไม่เห็นลูกน้ำยุงลายใน สระสาธารณะ
ครับ
ใหญ่ๆอย่างนี้เราจะมีคือถ้ามันมีเนี่ยจะกลายเป็น <laughs> ยุงเต็มไปหมดเลยซึ่งมันจะไม่เกิดขึ้นแต่ว่ายุงจะชอบในภาชนะที่อยู่ที่มืดแล้วก็เป็นของที่ไม่ใช่ธรรมชาติ
อืม ครับ ครับ
เช่นโลหะพลาสติก
อืม
อันที่สองส่วน แต่ว่ายุงลายบ้านจะมีลักษณะพิเศษนะก็คืออาจจะมีการสะสมบริเวณที่เป็นภาชนะที่อยู่เรียบๆผิวได้สูงกว่านะซึ่งคำแนะนำของศูนย์วิชาการส่วนใหญ่คือการตัดหญ้าให้เรียบด้วย
ครับ อืม ครับ
ในกรณีที่เป็นยุงลายสวนนะยุงลายสวนขอประทานโทษส่วนยุงลายบ้านก็ขันโอ่งนี่เต็ม
ครับ
<laughs> กล่องเลยนี่คือเรื่องปกติครับ
ครับ ครับผมกลับมาที่สถานการณ์ปัจจุบันนี้ตัวเลขขนาดนี้นะฮะ ถือว่า ขั้นวิกฤตหรือยังนะครับแล้วถ้าเกิดในภาพรวมระดับประเทศของสระบุรีเราอยู่ระดับประมาณไหนในฤดูกาลนี้
ครับผมก็สำหรับไข้เลือดออก โทษทีไข้ปวดข้อยุงลายนะชิคุกุนยาพอดีชื่อภาษาไทยมันออกมาตอนหลัง
ครับ
<laughs> ชื่อตอนแรกเราเรียกชิคุกุนยาจนติดปากนิดนึง
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่อันดับ35ของประเทศนะก็
ครับ
ไม่เลวร้ายแล้วก็ไม่ใช่ดีที่สุดนะ
ครับ
เราเคยอยู่อันดับเลขตัวเดียวนะแต่ว่าพอดีมีการระบาดปุ๊บเราก็ถอยลงมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ฮะ
เช่นเดียวกับโรคไข้เลือดออกอยู่ประมาณเดียวกันเลยประมาณ 40-50 เนาะ ก็ แต่ว่า2 ปี2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราขึ้นไปถึง30กว่าๆต้นๆซึ่งอาจจะไม่ค่อยดีตอนนี้ก็ถอยลงมาละถอยลงมาอยู่ที่ประมาณ50กว่าซึ่งก็เป็นความร่วมมือร่วมไม้ของแต่ละคนที่ช่วยในการควบคุมโรคนะ
ครับ ครับ
แต่อย่างไรก็ตามก็ยังเห็นในหลายพื้นที่ที่มีการระบาดต่อเนื่องของเคสไข้เลือดออกเช่นเดียวกัน
อืม ครับ อืมครับผมครับวันนี้นะฮะต้องขอบพระคุณท่านนายแพทย์ธนวัฒน์วงศ์ผันนะครับที่มา เกาะติดสถานการณ์เรื่องของไข้ปวดข้อยุงลายนะครับแล้วก็โรคไข้เลือดออกในพื้นที่ของสระบุรีบ้านเรานะครับยังไงก็ฝากถึงเพื่อนๆพี่น้องประชาชนนะครับที่ติดตามรับชมกันอยู่เนี่ยนะฮะปฏิบัติตามคำแนะนำของทางสาธารณสุขนะครับไม่ว่าเรื่องของการ เก็บบ้านให้สะอาดนะครับเก็บขยะนะฮะอะไรที่เป็นภาชนะรองรับน้ำฝนเก็บกวาดให้เรียบร้อยนะครับหรืออะไรภาชนะที่เราจะใช้ในการเก็บรับน้ำฝนเนี่ยขัดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับเพื่อป้องกัน ไม่ให้เกิดวงจรการเกิดของยุงกลุ่มใหม่ๆขึ้นมานะครับเพื่อป้องกันการแพร่กระจายนะฮะเพราะว่าคนเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าใครบ้างที่ป่วยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้ากำจัดเจ้าตัวพาหะได้นะฮะก็จะเป็นการดีนะครับวันนี้เราสองคนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับแล้วสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีครับ